ไม่เดินแล้วไม่เดินไม่เดินแล้วผมไม่เดิน
ดาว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  ได้สอง
เจ็บแล้วพี่โจ้
ก่อนไปพบกับความสนุกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
ฝั่งไหนพี่โจ้ตรงนี้เหรอ
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย
โอเค
ฝั่งไหนก็เอาพี่ตอนเนี้ยขอให้ได้ปืนก่อน
มีสองกระบอก อูมีไหม เอ็ม เจ็ด อู ทิปปอนหน้าสองตัว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงชุบอูก่อนชุบอูก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้ยไม่ไม่ไม่เดินแล้วไม่เดินไม่เดินแล้วผมไม่เดินแล้ว
ดาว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  ได้สอง สวยครับสวย อูพร้อมไหม พร้อมมายังอ่ะพร้อมมายังพร้อมแล้วมายัง ไป
ตรงนู้นพี่โจ้
โอเคจ้ะ หน้าพี่เลย ระเบิด
อุ้ยเจ็บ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 แล้วพี่โจ้ สวย โอ้สามตัว สามตัวพี่โจ้ ข้างล่างมาพี่โจ้
อืมอืมอืมให้มันมา
อ้าวแล้วเขายืนทำอะไรอ่ะ พี่โจ้พี่โจ้ข้างหน้าผมมีตัววิ่งอยู่ถนนสองตัว
คือ ชิปหายละ กูพร้อมนะเราตายได้ไม่เป็นไรอู้เอาอู้เอา นี่แหละอุ้ยตัวหนึ่ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาพี่ไม่ต้องกลัว เอาเลย อุ้ยยิง ดีมากนี่นะเว้ย
สวย กลาง สองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้วเอาดิมาตกตรงนั้นน่ะข้างหน้าน่ะเอาดิ
บินเขาบินเขาบิน
เฮ้ยมิสเตอร์อสุจินี่หว่า
ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังพี่โจ
ชื่อญี่ปุ่น
ไปไหนเราไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันวิ่งมาทางเนี้ย
น่าจะนอนนี่ไง โอ้ยโทษที
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอันนี้มิสเตอร์ขี้ขดาก ข้างหน้าเอาดิสองตัวอู้เอาอู้เอาดิ
เฮ้ยข้างหน้า
เก่งมาก
หมดหมดหมด
โอ้โห reload โอ้ reload กระสุน
ยืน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 อยู่กำแพง อุ้ยอุ้ยกระเป๋าใส่กระเป๋าพี่โจ ไปไปทิมไหมพี่โจ
ทิมมาแล้วพี่ทิมมาแล้ว
ไปอู้ขึ้น
ข้างในบ้าน เอ้า
อุ้ย
เจ็บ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  เอ้าอู้น้องตอนไหน
หนูน็อกระเบิด แล้ว
นี่รถจอดอยู่บ้านล่าง
โอเคพี่เห็นแล้วอุ
พี่โจข้างหน้า
โอเคพี่เห็นแล้วอุมา พี่รู้ตัวแล้ว
ข้างหน้านะอู้ต้นไม้หน้าอู้สองตัว
ต้นไม้ สวยมากอุ
ระวังตัวตัวขวาพี่โจ
อุรอ
หลังหินหลังหินหลังหิน
อุรอ รออุ รอแป๊บเดียวอุขยับออกจากตำแหน่งเดิมอุเนต วิ่งเลยวิ่งเลยอุ พี่วิ่งแล้วอุ สวยมากอุ เก่งมาก
ข้างหน้าอีกตัว
เก่งมากเก่งมากอุเก่งมากเก่งมากดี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 
หมดหมดหมดพี่หมด
เขาวิ่งใส่อย่างนั้นนะ
ชิบหายแล้วอุตัวใกล้
โอเค
อุเก็บรถมาด้วย
โดนโดนโดนไป
เฮ้ยหนูกดหมอบไม่ได้
อูยิงให้พี่หน่อยดิอูอ่า
ไหนตรงไหนอ่ะพี่โจ้
อู reload อยู่
อูเรามีเวลาสิบวิ หนูดึงยาโอเคดึงยานะดึงยานะอูมีเหาะไหม
มีมีครับ
โอเคอูเหาะเข้าวงนะ พร้อมนะ
โอ้โห อู
พร้อมนะอู
อูมีถั่วกี่ถุงวะเนี่ย ถั่วไม่
เออ
ไป
ยั้งเลยอู โอ้โอ้ไม่เข้าวง เออ
ไหนวะ
หูเข้าวงยัง
เข้าแล้วค่ะ
โอเค
เฮ้ยพี่ครับเขาสโมกผมเห็นแล้ว
สวยมาก
เขาจะตายอยู่แล้วพี่ตรงหลังต้นไม้อ่ะ
ไม่ฝึกด้วย
อันนี้พี่ปรับ
Watch out!
ปรับ เออสวย
เจ็บมาก
Awesome.
เก่งมาก
Victory belongs to us.
นี่แหละ
Victory belongs to us.
โอ้โห damage เป็นพันยิงได้แค่สองตัว
เก่งมาก โอ้เก่งมาก ยอดเยี่ยม
โอ้พี่โจยี่สิบ